เห็นนางหนึ่งพึ่งรุ่น เจริญ วัย งามละไม มัวเล่น ชิงช้า อยู่ รูปทรง โสภา น่า เอ็นดู ใหญ่ มาอยู่ ผู้เดียว ในแดนป่า น้อง เอ๋ย เอ๋ย น้อง รัก สิริลักษณ์ เอ๋ย เลิศล้ำ สิริ ลักษณ์
ใส่ขันดอกบ้าง เก่งจังเลยเธอดูไหนอยู่นี่เหรอ
เลิศล้ำ
โอเค
เอ๋ย เลขา ช่าง ไม่กล
สวัสดีครัับ
ว พี
ใส่ขันดอกค่รับ
สาง
ดอกเยอะไปหมด
เอ๋ ย กลางพนา
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
กะไร
ค่ำคืนนี้ถือเป็นคืนสุดท้าย
กลา
ทางคณะตำบลเจดีย์หลวงได้บูชาสลายกฐิน
ย
ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 มาถึงวันนี้ค่ำคืนสุดท้าย
กะไร กล้า
ท่านทั้งหลายต่างมุ่งหน้าเดินทางมาที่วัดเจดี่ย์หลวง
มาอยู
เพราะท่านจะมีโอกาสได้ใส่ขันดอก
แต
นับจากนี้ไปอีกประมาณ
่
3 ชั่วโมง
ผู้เดียว
เพราะจบกฐินก็ถึงเที่ยงคืนแล้วทุกอย่างก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
พี่ จะช่วย
เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายของงาน
น้องรัก
ท่านทั้งหลายได้นำเครื่องสัก่การะ
พี จะช่วย
พานดอกไม้ขันดอกไม้
น้องรัก
น้ำขมิ้นส้มป่อยเข้ามาสู่ภายในวัดเจดีย์หลวงแห่งนี้
ชัก ชิงช้า
เบื้องต้นตามธรรมเนียมปฏิบัติท่านทั้งหลายก็ พากันไป
ย ชื
เข้าแถ่วเพื่อที่จะถวายเครื่องสักการะบูชา
นใจ เอ
พระเจ้าฝนแสนหา สรงน้ำองค์ท่าน เมื่อเสร็จจากพระเจ้าฝนแสนหาเสร็จแล้ว
ย ชักชิงช้า
ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวพุทธ
เป็นเพื่อนแก
พี่น้องชาวล้านนาที่ถือปฏิบัติในการใส่ขันดอก
้ว
คือการเข้าไปยังภายในพระวิหารหลวง
แก้วตา
เพื่อสักการะบูชาองค์พระอัฏฐารส พระพุทธปฏิมาประธานอายุ 600 กว่าปี
เป็นเพ
ประจำพืระวิหารหลวง
่อน แก
และถือเป็นค่ำคืนสุดท้ายของทุกท่านด้วย
้ว แว
ที่จะได้มีโอกาสย่างก้าวเข้าไปภายในพระวิหารหลวง
วตา
เพราะนับจากค่ำคืนนี้เป็นต้นไปเมื่อเสร็จสิ้นงานกฐิน
ใน ป่าเปล
ทางวัดเจดีย์หลี่วงจะทำการปิดพระวิหารหลวงอีกครั้งหนึ่ง
ยว อย่าฟ้อน
เพื่อที่จะทำการบูรณะ
ค ม กม
พระวิหารต่อเนื่องเป็นปีที่
หน้า
3 ให้แล้วเสร็จ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ทางวัดเปิดพระวิหารหลวง เป็นค่ำคืนสุดท้าย
ไป
และเป็นโอกาสบุญที่ท่านทั้งหลายจะได้ไปไหว้พระอัฏฐารส
ทางเดียวเช
พระพุทธปิฏิมาประธานประจำพระวิหารหลวงอายุ
ญเลี้ยว
600 ปี
พัก
ซึ่งทางวัดจะทำการปิดพระวิหารบูรณะ
ตรา
และสำคัญอย่างยิ่งพระอัฏฐารส ถูกสร้างขึ้นมาเป็นเวลา 600 กว่าปี
เช
ในโอกาสที่พระนางติโลกสุธาราชเทีวี
ิญ เล ยว
พระเจ้าสามฝั่งแกนได้สร้างพระธาตุเจดีย์หลวงเป็นเวลา
พัก ตรา
เกือบ 7 ปีแล้วเสร็จ พระนางพร้อมด้วยพระราชโอรสพระเจ้าสามฝั่งแกน
มา
จึงได้สร้างพระอัฏฐารสขึ้
ป่ ท
เพื่อเฉลิมฉลอีงพระธาตุเจดีย์หลวง
เมื่อ
เพราะฉะนั้นนับอายุองค์พระอัฏฐารสก็ประมาณ
นั้นเอ
610 กว่าปี
ย นางจำแรงเอ
บัดนี้ถึงเวลาที่
ยแกล้งทำเอ
องค์ท่านชำรุดทรุดโทรมมาตามกาลเวลา
ยเป็นเดิ นคมก้มหน้า
ทางวัดจะทำการบูรณะลงรักปิดทองใหม่
ไม่พาที
เพื่อที่จะให้องค์ท่านมั่นค้งแข็งแรงสวยงาม
เด็ดได มาลี แล้วเดิ
ซึ่งตอนนี้เปิดพระวิหารหลวงเป็นเวลา 7 วัน
น ดอม ไว้เข้าใกล้นาง
โดยเฉพาะท่านใดที่เกิดปางวันจันทร์
พลางร้องหยอกที่ขอ ดอกเธอที่หอ
ท่านที่เกิดวันจันทร์ถ้าหากว่าท่านอยากสร้างบุญบารมีใหญ่
ในผ้า งามพรมหอม
พระอัฏฐารสเป็นพระพุทธรูปปางวันจันทร์ เป็นปางห้ามญาติ
กลิ่น มาตามล
สูง 18 ศอก
ม
ได้เวลาที่จะทำการบูรณะ
ขอพี่ชมพอ ชื่น
ทั้งประวัติศาสตร์ตั้งแต่ถูกสร้างขึ้นมา
อุรา เรียม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะได้เข้าไปไหว้
เมื่
ไปสักการะไปบูชา
อนั้น
และ
นางจำแรงแกล้งทำ
โดยเฉพาะด้านหน้าพระวิหารหลวงแห่งนี้
เป็นอายนี
สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะได้มีโอกาสทำบุญเป็นค่ำคืนสุดท้ายอีก
ชาวป่าวาสนา ไม่เทียบเทียม
เช่นเดียวกันก็คือการปิดทองช่อฟ้า
จะนุ่งเจียมห่มเจ
ซึ่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ียมไปตามเมื่อโจรเกิดมาธานี
การปิดทองช่อฟ้าจะยุติลงเนื่องจากทางวัด
อยู่ที
จะเตรีย่มการยกช่อฟ้าช่อไก่ช่องิ้ว้ช่อแรก
ไหน ยังมิได เข้าไปเลียบ
หนึ่งในจำนวน6 ช่อ
เหยียบท่า โน
จะถูกยกขึ้นในวันที่
นไม่สังอางร่างเอี่ยม
31 พฤษภาคม
ต้องเจียมตน
ที่จะถึงนี้เวลา 9 นาฬิกา
ชาติปัดหรือจะปน
ซึ่งช่อฟ้านี้ถือเป็นช่อฟ้าหลวงช่อฟ้าใหญ่
กับเพชรเนื้อพรา ย
ทางวัดให้ทุกท่านได้ปิดทองมาในช่วงระยะเวลา
หรือจะลง ด้วยกากาก
บูรณะพระวิหารหลวงของงานอินทขิล 2 ปีติดกัน
หม่อมเหมือนนางชมพู นุช เป็นสุดเนื้อไม้
และปีนี้เป็นปีที่ 3และเป็นปีสุดท้าย
จะมาปนสังกะสี มีราคาย
บัดนี้ได้เวลาที่ช่อฟ้าจะขึ้นประดับบนหลังคา
นึกแล้วนายจะมาล่อ
พระวิหารหลวงแล้วเนื่องจากทำการ
ให้ลง ล ม
ปูกระเบื้องใหม่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอ
เพราะฉะนั้นวันที่
่ยช
31 พฤษภาคม่นี้
มเอ ย
ทำการยกช่อฟ้าเวลา
ชมชะแลม
9 นาฬิกา
ช่างเหน็บแนม
ส่วนวันที่
แนบชิด
1 มิถุนายนเวลา 7:19 นาที
สนิทสนม
จะมีการประกอบพิธีบวงสรวง
แม่ดวงแก้ว แววตา
การไหว้จานแดงตามคติความเชื่อ
อย่าปรารม
ช้างประวัติศาสตร์สำหรับ
จะขอ